ทุกคนรอด้วย
ตาม รอเฮียอะไรนะ ว่าจะ ลืมทุกรอบเลยเฮีย โอ้
กระดึบมาอีกแล้วก่อนกระดึบมาอีกแล้ว ก่อนกระดึบไปแล้วก่อน
มีอีโมแตกเตะกิ้งไหมเนี่ย ฮะเอาดิไปแทนก่อนนะโซล่าเอาไป
อันนี้มีของเหรอใช่ป่ะ
เอาไป
อันนี้มีของ
แปลงว่าถึงได้แค่อย่างเดียวจริงๆนะเนี่ยอะไรดีเนี่ย
มีของ
กดกี่ทีกี่ทีก็ได้แค่ไอ้เนี่ย
อ่ะ
ดูหน้าโอ้โห
ก่อนกูอยากเตะอีกแล้ว
เอาไป พี่บ๊อบเดี๋ยวผมสอน
ออกไม่ได้ด้วย
มาพี่บ๊อบเดี๋ยวผมสอนเตะวิธีการเตะเหรอเราเปิดเมนูมา เปิดเมนูขึ้นมานะพี่บ๊อบ กดเห็นปุ่มนี้ไหมเห็นปุ่มคำว่าไอ อะไรนะ Dark Side หรือ Way of White Circle ไหม
อะไรวะ
พาไปเก็บโซ่ด้วย
เฮ้ยน้อง น้อง
เฮ้ยก่อนมีระเบิดปลามาหรือเปล่าปลาไปดิ ก่อนมีระเบิดเปล่า
โซ่
เอาดูนะ
โซ่ไปตกอยู่ตรงไหนวะ
โอเคไปเถอะไปเอาโซพี่บักกัน พี่บัก กดเมนูขึ้นมามันจะมีคำว่าI way of white circle เปิดแล้วล่ะ คือ
ไลนิ่ง อ้าวเวทหมดเลย
มาเดินมาแล้วหมด
เก็บรอนู่นแล้วกัน
ไป มาถึงบักแบ็กบอกให้มาเก็บของ
กำลังพูดเลยมาโถ ดิ่งลงไปแล้ว
โทรสนามก็ฟิวแบบวัด ฟัก
เอ้ยเขินเหลือเกินเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเอ้ย
เดินตามกว่าขึ้นเลย
โอ้ตายตายตาย
เฮ้ยอ้าว
อ้าวตายเหรอ
จับมัน
อ้าวใครตายเอ๊ะ
ไปลงไปแรกนะ
อ้าว
อย่าละเอือ
ไปเลยลาคูน่าฉันเลือกนาย
เดี๋ยวมีของมีของ
ก่อนก่อน
โอ้โต
ก่อนไอ้มันหันนี่คือกูว่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
เอาเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
What? เป็นไงเจ้านายผมทำได้
คนเดียว
อ้าวยาหมดแล้วเหรอ ก่อน อยู่กับศพนี่นะ
กูเหลือ6 ขวดอะ
ก่อน
อยู่ที่นี่ไม่ได้
ก่อนก่อน เอาไงก่อนมันมองกูอะเลือกเลยแค่นั้นแหละมันมองกู
ก่อน
ไอ้ไม่ต้องมาจ้องกูไอ้สัตว์
หลับฝันดีไหม
ไม่ต้องมากระซิบข้างหูกูเลย กูลุกแล้วตัด
อะไรวะอะไรขึ้นมาอยู่นี่
ก่อน
อะ
เกิดอะไรขึ้น
เหี้ย
พี่ชาย พี่ครับพี่
เดี๋ยว ดู ใส่หมวกตามทำไมเนี่ย
น่าเกลียดแล้วพี่
กำลังเปลี่ยนชุดอยู่ไง
แล้วกูอีกเจอไม่
พี่จ๋า
ว่าไงน้องรัก
เดี๋ยวมึงไม่ใครวะ
เอา
หน้าไม่น่ากลัว ก่อน
นี่รักเจอดิมาละ
ที่รักเชิญ
อืม
ขอลองคิดดูอีกที ขวดน้ำยาหมดใช่ไหม ไปแล้ว
เดี๋ยวมึงไม่รีตั้งแต่แรกวะ แทงไงตีเลย
ฮะ
ตีมันตีกระก้อย
จะตียังไงวะโอ๊ยแพ็กบ้าบอเลยไม่ใช่ทะลุเข้าไป ไม่ผ่านเว้ย สตอมรูเลอร์มา
อ้าว
โอ้ ติดกำแพง
พี่ตัวเจที่ไหน
เฮ้ย
ชาตินี้จะตีมันตายไหม
นี่ก่อนนี่พรทิพย์ดิ
โอ้โห
กว่าจะตายโอ้ย
อะไรเหมือนเดิมอ๋อ
เอาอะไรเจมส์
เหมือนเดิมแน่นอนเดี๋ยวกูใส่ไม่นึงกูหาไม่เจอ เฮ้ยกูมีสตอมเรือ2 อัน
โอ้ยฉันก็มีสอง
ไอ้ก่อนเรื่องโซดามันหายไปนะก่อนเร็วเร็ว
ก่อน เร็วๆก่อน
เดี๋ยวกูอะไรบ้าง
ไอ้ตัวหัวออกไปดิ
ไปหัวห้องไปแล้ว
ไหนไปไหนฮะ
ตอนนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยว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 
เหลือเตอ
มึงรีบใส่เกิน
เหลือ3 ขวดเลยนะน้ำยาเนี่ย
เข้าไปเข้าไปเข้าไป พี่บักเดินเข้าไปข้างในมันเข้าไปข้างในมันจะมีดาบ
เดี๋ยวเข้ามาจะมีดาบคนดาบตรงไหนวะ
ตรงบัลลังก์อะพี่ตรงที่มันเดินมา ขึ้นบันได
เล็งตัวมันเล็งตัวไอ้
ย้อนอยู่
ไอ้
แล้วไงต่อ
ไอ้
หยิบมาใช้เลยพี่บัก
ได้แล้วดาบได้
หยิบมาใช้เลยหยิบมาใช้เลย
ได้เลย
ใช่หยิบมาใช้
ไหนวะ
ชื่อสตอมรูเลอร์
โอ้โหยิ่งไปหาใครเนี่ย
ไอ้เหี้ย กู
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย พี่บักจะสองครั้ง แต่ได้มันได้มันเวลาสองครั้งรีบวิ่งใช้
โอ้ย
ก็จะตอมมือ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
บ้า
โอ้ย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 
お前はもう死んでいる。何？
ก็ ลาก่อน ดูจะไปอีกคนหนึ่ง
กดได้โซเลย
จบครับผม
กดได้โซเลย อะไรวะ
เฮ้ทุกๆคนรู้กันหรือเปล่า ถ้าไม่รู้ผมจะบอกให้รู้กันนะ ว่าตอนนี้ผมได้หนีไป live stream นะ Nemo TV แล้ว ถ้าใครอยากจะดู live stream แบบสดๆ ก็อย่าลืมตามไปดูผมที่ Nemo TV นะครับ ทุกวันเวลา 6 โมงจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง ก็คือถ้าหากว่าเลย 3 ทุ่มครึ่งแล้วผมยังไม่มา live stream ก็แสดงว่าวันนั้นผมป่วยแล้วนะ แต่ถ้าใครไม่อยากจะพลาด live stream ของผมหรือตกข่าวสารจากผมไปก็อย่าลืมมากดติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ หรือจะรอดูแจ้งเตือนจาก YouTube ก็ได้ครับ ผมมีคลิปแจ้งเตือนเด้งมาก่อนที่ผมจะ live stream ทุกครั้งเลย ก็อย่าลืมมากดติดตามได้ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าผม live stream เมื่อไหร่เกมอะไรก็อย่าลืมมากดติดตามกันนะครับผม ถ้าใครสงสัยว่า Nemo TV สามารถดูทางไหนได้บ้าง ก็สามารถดูได้ทั้ง iOS และ Android รวมถึงในคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูผ่านทางคอมก็สามารถกดลิงก์แล้วเข้าไปดูได้เลย แต่สำหรับใครที่เล่นผ่านทางมือถือและ iOS ก็อย่าลืมกดโหลดแอป Nemo ไว้ก่อน แล้วก็สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ ผมจะรอคุยเล่นกับทุกคนอยู่ที่ Nemo TV ทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมมากดติดตามกันด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามผลงานอื่นๆของทาง YouTube ของผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าอาริกาโตกุไซมัสไซโยนาระมินาซัง